กันระหว่างแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวทของสองเวทีครับเจริญศักดิ์ซ้ายมือนั้นของลุมพินียอดขุนพลพรานศอกร้อยเข็มของราชดำเนิน อังคารที่ 8 ธันวาคมศึกเพชรยินดีครับนี่คือศึกครบรอบวันเกิด 36 ปีของเวทีลุมพินี ผู้ท้าชิงครับยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมินั้น มวย101นะครับเป็นแชมเปี้ยนรุ่นนี้นะครับแบนตัมเวทของเวทีราชดำเนินแต่วันนี้จะชิงเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งจากเจริญศักดิ์เกียรตินครชนกรรมการพันตรีสุประชัยกรรมการพันโทชัยวัฒน์และ ว่าที่ร้อยตรีวิชัยนะครับอิงปัญจลาภ ยกที่1และ2รวมกันกรรมการข้างบนนั้นกรรมการระดมณบางช้าง มวยซ้ายทั้งคู่นะครับกางเกงสีชมพูนั้นชกกับแซมสันอีสาน3ครั้งครับ ชนะ2แพ้1ยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมินั้นคือนักมวยที่ใช้ศอกดีที่สุด ในปัจจุบันนี้ครับนักมวยไทยไม่มีใครใช้ศอกดีเท่านี้คุณธนิสรผู้จัดการของยอดขุนพล พรานศอกร้อยเข็มครับขึ้นมานั้นผู้ชมให้เพื่อยอดขุนพลได้เปรียบ 5-4 ดูครับดูศอก ดุเหลือเกินแล้วครับ แชมเปี้ยนเจอแชมเปี้ยนครับ โดยมีตำแหน่งแชมเปี้ยนเป็นเดิมพัน เดินดุแล้วแววตาของยอดขุนพลนี่อย่าไปจ้องครับจ้องมองแล้วแหมแรงมันจะหมดครับตาแกดุเหลือเกินดูตาครับไม่มีกระพริบ ซ้ายอาดเข้าไปหาแล้วมวยคู่นี้นี่แหมแกอ่อนกว่ากัน2วันเท่านั้นเองครับยอดขุนพลนั้นเกิดวันที่4พฤษภาคม2511เจริญศักดิ์นั้นเกิดวันที่6พฤษภาคม2511ครับ แก่กัน2วันเท่านั้น และปัจจุบันนี้เป็นมวยเงินแสนทั้งคู่ หมดยกที่2ดูครับสะบัดแข้งสะบัดขานี่ซ้อมค่ายเดียวกับแซมสันอีสานนะครับ แชมเปี้ยนของเวทีราชดำเนินรุ่นแบนตัมเวทเจริญศักดิ์นั้นแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวทของเวทีลุมพินีวันนี้เจริญศักดิ์มาป้องกันแชมป์ ดูครับฟันศอกแล้วเป็นมวยโอ้ยโดนไปแล้ว 1-2 คุณฐานิสรครับมาสอน บอกให้เดินเร็วๆเตะมากๆครับนี่คือจอมพิชิตแหลมฟ้าผ่าครับ หัวหน้าคณะของเจริญศักดิ์ก็มาสอนผู้ชมนั่นจริงๆครับมวยคู่นี้ถือเป็นมวยถูกคู่และวันนั้นแซมสันอีสานเจอกับ แสนไกลศิษย์ครูอ้อที่เราเสนอไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยครับคนเลยแน่นเหลือเกินครับชมกันต่อครับยกที่3หมดยกที่2สถานการณ์พลิกกลับครับเป็นเจริญศักดิ์กางเกงสีชมพูครับได้เปรียบ19เดินครับเดินเร็วๆคุณธนิสรสั่งมา เอาแล้วครับโอ้โหฟันศอกดูสิครับ ดุจริงๆครับพรานศอกร้อยเข็มเนี่ย โดนก็เฉยครับตาแกดุมาก แล้วฟันศอกนี่เกินร้อยเข็มไปแล้วนะครับคู่ต่อสู้แตกดูสิครับเสียวไส้ไม่เสียวไส้ดูกันเถอะฟันเฉียดเฉียดโอ้โหดูครับฟันได้ทุกทิศทาง ดูแทง เอาละครับดูครับดูไม่ดูเอาดูเอาเองอัปเปอร์คัต เป็นมวยที่ใช้อาวุธได้รอบด้านจริงๆครับหมัดเท้าเข่าและศอก เดินไปเจริญศักดิ์ก็คิดหนักเหมือนกันครับเจอมวยอาวุธคมแบบนี้ นี่เป็นการป้องกันแชมป์ของเจริญศักดิ์กางเกงสีชมพูนะครับ เดินวางแข้ง วางแข้งดูครับเตะซ้ายเตะขวาที่เท่ากันหมดเลยครับแทงอีกแล้วดูครับ โอ้โห เหลือเกินจริงๆเจริญศักดิ์แหม เครียดทีเดียวครับวางแข้งไม่เข้า เดินเข้าไปอีกแล้วดูครับวางแข้งอีก เวลาแกจะออกอาวุธแกออกไม่กลัวครับไม่คิดมากด้วยครับดูครับฟันศอกอีก เจริญศักดิ์ก็เครียดพอสมควรเอาครับพยายามคืนแข้งเหมือนกัน แทงเอาครับโอ้โหถ้ามายกแขนบังก็ยุ่งแกเตะเป็นแท่งเลยนะครับ เป็นมวยที่อาวุธสวย แต่ว่าค่อนข้างจะขี้เกียจซ้อมไปนิดหนึ่งอุ้ยแทงโดนกระจับกรรมการไม่ว่าครับ วางแข้งแม่กองเชียร์นั่นครับ นี่ชกมวยจนมีควาย10ตัววัว5ตัวนะครับกางเกงสีเงินวางแข้งจะเล่นของสูง โอ้โหเงินเก็บ 170,000 ครับ วางแข้งไม่เข้า ส่วนกางเกงสีชมพู ทองมีอยู่17 บาทครับมอเตอร์ไซค์1คันเงินฝาก 200,000 โอ้โหฮุกขวาแข้งซ้ายไถได้ไหมพับขาไว้แล้วไม่ให้ไถวางแข้ง แหมคุณฐานิสรชอบใจมาก มองกันอยู่วางแข้งโอ้โหฟันศอกเลยครับ กรรมการระดมก็สับมือ มาเป็นชุดๆครับเอาละครับวางแข้งทีหนึ่งชกกันชุดหนึ่งแล้วก็ยืนมองกันชกกันชุดแล้วก็ยืนมอง วางแข้งโดนไหมโดนไหมโดนไหมจิ้มหมัดวางแข้งคืนฟันศอกมาดูครับแทง ล้วงคอแล้วครับวางแข้งคืนแข้ง แม่วันนี้ยอดขุนพลมาอาวุธเน้นทุกดอกทุกเม็ดเลยนะครับ ชกแล้วดูการกาดดูแขนแกฟรีเหลือเกินครับไม่เครียดไม่เกร็งแต่ว่าอาวุธของแกเน้น ดูครับ นี่คือพรานศอกร้อยเข็มเอาแล้วครับแลกกันคนละดอกหมดยกที่3ครับวางแข้ง ฟันศอก เจริญศักดิ์นี่ต้องยกแขนกันไว้ตลอดนะครับเผลอไม่ได้เพราะศอกแกน่ากลัวเหลือเกิน ดูครับดูแทง อาวุธมีทุกอย่าง
เขาเตะซ้ายมาปั๊บล็อกเลยนะกล้าล็อกไหม นะ ล็อกแล้วดันแล้วโต้ตามเลยนะ
คุณฐานิสรบอกว่าเขาเตะมาให้จับนะครับจับดันแล้วโต้ คุณจอมพิชิตก็บอกว่าดันแล้วเตะตามออกไป หมดยกที่3ครับยอดขุนพลได้เปรียบ 5-4 แม้ว่าจะทำจะๆแต่ว่าผู้ชมเชื่อว่าลูกเหนียวแน่นนั้นเจริญศักดิ์เป็นมวยที่เหนียวแน่นและแพ้ช้าครับ ยอดขุนพลบางทีแหมเมื่อไฟที่แล้วเจอกับเจริญศักดิ์นี่แหละครับ3ยกในคะแนนนำมานะครับยก4ยก5นี่ไม่เอาซะแล้วแพ้คะแนนเจริญศักดิ์วันนี้เป็นนัดล้างตาครับ โอ้โหดูแข้งซ้ายครับ ผู้ชมยังเชื่อความเหนียวแน่นของเจริญศักดิ์แม้ว่ายก3ยอดขุนพลจะนำไปเหลื่อมๆไปพอสมควรแต่ว่าราคาแค่ 5-4 เท่านั้นเอง มวยนี่บางทีก็ต้องพลิกปูมดูครับดูจิตใจดูการยืนระยะโอ้โหตรงนี้แข้งซ้ายเดินต่อเลยครับฟันศอกแทงเข่าไม่เข้า มวยนี่การจะเชียร์มวยโอ้โหลูกนี้ตวัดขวาโดนโหนกแก้มเดินแล้วครับวางซ้าย มาโอ้โหแทงโดนกระจับหรือเปล่าพยายามสอดแทงแทงแล้วดึงตัวออกมาวันนี้เจริญศักดิ์ชกค่อนข้างจะต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ เอาแล้วครับบวกกันแล้วครับเจริญศักดิ์บูแล้วครับไม่ถอยแล้วล็อกคอสอด แม่ถ้าเข่านี่ยอดขุนพลแกเข่าแหลมกว่านะครับวางแข้งไม่เข้า เอาแล้วครับคุณฐานิสรบอกให้เดินครับสั่งยอดขุนพลเดินกวักมือให้เดินแล้วแทง วางแข้งคืนแข้ง วางแข้งจิ้มหมัดเอาแล้วครับฟันศอก วางแข้งไม่เข้าครับแหมเจริญศักดิ์เนี่ยอาวุธวันนี้ ค่อนข้างเบาพยายามจะกอดแทงทีหนึ่งเอาแล้วก็ถูกคืนไปทีหนึ่งแทง วางแข้งสวย แม่ ยอดขุนพลแกรีบเอาคืนเลยนะครับแทงโอ้โหลูกนี้แทงซ้ายแทงไม่เข้าครับฉลับไปนิดนึงแทงเอานี้เข้า แม่วันนี้ยอดขุนพลมาแปลกครับวันนี้ใช้ศอกน้อยหน่อย จะกดแทงได้ไหม เจริญศักดิ์จะกดไม่ได้ครับยอดขุนพลแทงแทงตรงๆแทงฟันศอกฟันศอกโอ้โห โอ้โหดอกนี้แหลมมาก ดูฟันครับฟันทั้งตัวเลยนะครับ เหลือเกินจริงๆครับโอ้โห ไม่ไหวครับเจริญศักดิ์วันโอ้ยลูกนี้แหลมจริงๆดูครับวางแข้ง เน้นครับแล้วมีเอียงตัวมองด้วยนะครับ ดูครับแหมคุณจอมชิดบิดแล้วครับ อัปเปอร์คัต ยอดขุนพลดันเอาไว้วางแข้ง แม่แกอาวุธแกสวยนะครับเป็นมวยที่ออกอาวุธได้สวยจริงๆใช้ได้ทุกอย่างและชกผ่อนเป็นดูครับเวลาจะศอกไม่มีปีไม่มีขลุ่ยเลยนะครับศอกทื่อๆอย่างนั้นเอง แม่วางแข้งอีกแล้ว ไม่ใช่มวยศอกอย่างเดียวครับเป็นมวยที่ศอกดีที่สุดของเมืองไทยแต่ว่าอาวุธแกเยอะจริงๆเฉยๆครับดูครับ รูปร่างก็อ่อนแอนนะครับไม่ได้เอาแล้วครับโดนไปสองดอกยกบังยกบังครับเฉยๆเอาครับโดนเฉยๆเอาครับอัดขาหน้าขาคืนข้างโอ้โหดูครับเวลาแกฉายโหดเหี้ยมนะครับ เข็นไหมเข็นไหมแม่จะเจริญศักดิ์ก็พับขาดีครับหมดยกพอดี ดูหน้าตาครับแม่ยิ้มละไมเหลือเกิน วางแข้ง ลูกชุดลูกฉายลูกอำมหิตนี่ของแกดีครับแหมดูโยนตรงนี้ ดูพันศอกครับ ไม่โดนก็เสียวแล้วครับ มีเสียวมีลุ้นตลอด ลูกนี้แทง
ไปรับก็ได้ไงปลายยกสี่ฮะ อยากเป็นแชมป์คุณต้องไม่มีคำว่าสงสาร
<laughs> คุณฐานิตบอกว่าไปยืนรับก็ได้ยังไงปลายยกสี่ บอกว่าถ้าอยากจะเป็นแชมป์อย่ามีคำว่าสงสารสงสัยว่า ยอดขุนพลจะไปสงสารคู่ต่อสู้ครับ คุณฐานิสอนเลยด่าเลยครับว่ามึงอยากเป็นแชมป์ไม่มีคำว่าสงสารอย่าไปสงสารเขาทำได้ต้องทำครับหมดยกที่4ครับยอดขุนพลได้เปรียบ 6-1 ครับ ว่า คุณฐานิสอนบอกว่าอยากเป็นแชมป์ไม่มีคำว่าสงสารอย่าสงสารคู่ต่อสู้ลงเวทีแล้วค่อยสงสารกันครับ มาโมโหมากครับทำมาดีๆปลายยกไปยืนรับได้ยังไง เอาแล้วครับ แนบ นักมวยบางครั้งก็แหมจิตใจ ชกดีจิตใจบางทีก็เห็นคู่สู้เจ็บมากกว่าสงสารอะไรเงี้ยเอาแล้วครับโดนไถพับขาดีนะครับแหมลูกนี้มีศอกกลับด้วย แม่ลูกกันไถนาในวันนี้เจริญศักดิ์ก็เตรียมมาดีนะครับมีพับขา สูตรครับเอาครับล็อกใต้ปีก เจริญศักดิ์ทำไงครับ คะแนนเป็นรองอยู่แล้วโดนล็อกหนีไม่หลุดในยุ่งเลยนะครับเวลาก็หมดไปโดยเปล่าประโยชน์ แทง นี่ครับ พยายามจะล็อกอู้แล้วครับเหมือนกับยิงประตูนำคู่ต่อสู้ 1-0 แล้วก็ใกล้จะหมดเวลาก็เตะลูกออกการกอดนี่ครับกอดอีกแล้วครับนี่ครับเหมือนการยิงนำแล้วเตะออกแล้วครับเสียเวลาไปเปล่าๆคู่ต่อสู้ทำอะไรไม่ได้ตีอย่างนี้ตีเอาเสียงเฮครับตีเอาเวลาครับไม่ตีให้เจ็บดูครับตีอย่างนี้ตี คู่ต่อสู้ไม่เจ็บนะครับแต่เวลาจะหมดไปเปล่าๆดูครับเดินขู่เดินขู่นี่ล็อกอีกแล้วล็อกอีกแล้ววางแข้งเฉย คนอื่นเขาถอยนะครับแต่นี่เดินขู่ด้วยครับจะล็อกอ้าวครับเตะลมแม่เตะไม่ได้คะแนนครับเจริญศักดิ์ ดูครับ กอดอย่างนี้ก็แทงกรรมการก็ไม่เห็นเตะปลิวซิกนะไม่เจ็บแต่ว่ามันปลิวเสียรูปครับ เอาครับแหมถ้าทางแพ้ยากซะแล้ว วางเดินวางแข้งมาเวลาแกจะเดินนี่เดินแบบเดินเร็วนะครับผู้สู้พลิกกำลังไม่ทันแม่คุณจอมชิดบิดตัวตามจังหวะแม่ล็อกดูครับดูแกล็อกอีกแล้วครับ แทงอย่างนี้ก็แหมมันไม่ชัดเจนแจ่มใสครับโดโอ้โหเกือบไปแล้วยอดหน้า เจริญศักดิ์ไล่ไม่ทันแล้วครับดูสถานการณ์ตรงนี้แล้วคว้าอ้าวโดนเสียเหลี่ยมอีกวางแข้งคืนแข้งก็เจ้ากันไป ยอดขุนพลท่าทางจะมั่นใจครับหน้าตาละไมเหลือเกินครับยิ้มแบบยิ้มในใบหน้าครับไม่ได้ยิ้มแบบ เรียราดหรือว่ายิ้มพร่ำเพรื่อครับยิ้มละไมยิ้มน้อยๆแต่พองาม ดูครับวิ่งเข้ามาวางแข้งมา เตะผิดก็ยิ้มครับคนชนะนี่เตะผิดไม่น่าเกลียดนะครับคนแพ้นี่แหมเตะผิดน่าเกลียดจริงๆถึงตรงนี้แล้วนี่ดูครับ เสียงปีกกลองเชิดใกล้จะหมดยกแล้วครับวางแข้งก็เจ้ากันไปอย่างนี้เขี่ยกันไปเขี่ยกันมาอย่างนี้เจ้าครับ ว่า เจริญศักดิ์ วันนี้ค่อนข้างจะต่ำกว่ามาตรฐานนิดหนึ่งครับเคยชนะยอดขุนพลมาแล้วนะครับ ชนะเพราะ 4-5 3 ยกกันเป็นรองนิดหน่อยแต่ 4-5 ดีมาก วางแข้งปลายเท้าก็ หมดยกสุดท้าย เจริญศักดิ์ก็คงจะรู้ตัวครับมีเลือดไหลออกมานิดๆครับเพราะว่าพรานศอกร้อยเข็มนี่อยู่ไงใครเจอก็แตกทั้งนั้นครับ ท่านรองนายสนามลุมพินีครับพันเอกกิจจาวิษณุวงศ์ก็ขึ้นไปคาดเข็มขัดและชูกำปั้นให้คนที่สวมชุดซาฟารีนั่นแหละครับ เป็นเข็มขัดแชมเปี้ยนเส้นที่2ครับรุ่นเดียวกัน